สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับนี่ วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดเจ้าพัดลมตัวนี้ครับ masterkool นะเป็นพัดลม EVAP เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วนะตัวนี้ก็คือใช้งานมาได้ประมาณสัก 3 เดือนนะหลังจากครั้งสุดท้ายที่ผมทำความสะอาดไปนะครับตอนนี้ก็คือแบบเคลอะมากเลยอะทั้งคราบฝุ่น เห็นไหม โหโคตรเลอะเลยอะเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆมี <coughs> ขอไปครับผมว่าเพื่อนๆมีตัวนี้อยู่ในบ้านแน่ๆเลยนะตัวนี้เป็น masterkool นะครับ รุ่น MK14EX นะครับ หน้าตาประมาณนี้นี่ นะครับ แต่ไม่เหมือนของเพื่อนๆคือตัวนี้ผมติดตัวเสี่ยวมี่ที่เป็น วัดอุณหภูมิไว้นะคุมตัวพัดลมตัวนี้เรื่องของความชื้นกับอุณหภูมิผมเปิดเป่าหมาด้วยไง แล้วมันคุมให้เวลาที่เปิดระบายความร้อนให้หมาเวลามันนอนนะครับประมาณนี้ ทีนี้วันนี้มันสกปรกแล้วเราจะมาทำความสะอาดกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราต้องทำความสะอาดอะไรกับมันบ้างนะแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมนี่ ถาด ที่เก็บน้ำสังเกตดูโหเคลอะมากมีแต่ตะกันนะครับด้านข้างนะถ้าเพื่อนคนไหนแบบถอดออกไม่ได้เนื่องจากว่ามันหนักอะไรเงี้ยตัวนี้จะมีจุกนะถอดออกเพื่อระบายน้ำทิ้ง นะครับประมาณนี้ แล้วก็ไอตัว นี้ที่เห็นอยู่เนี่ยตัวปั๊มน้ำเนี่ยมันถอดออกได้นะเพื่อที่เราจะได้ maintenance ง่ายๆนะครับโดย การถอดก็แค่ถอดสลักตัวเนี้ยหมุนสลักออก หมุนสลักเดี๋ยวผมหมุนสลักออกมาก่อน นี่เห็นไหมหมุนออกมาเสร็จปุ๊บ ตัวปั๊มมันจะหลุด นี่นะง่ายๆเลย นะครับเราก็สามารถจะถอดไอตัวถังอันนี้ออกมาทำความสะอาดข้างนอกได้แล้วนี่ประมาณนี้ ตัวปั๊มนี่เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดอีกทีด้วยเพราะว่าตะกันเยอะเหลือเกินนะเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับประมาณนี้เลย เดี๋ยวทำความสะอาดตัวนี้ทำทีละชิ้น นะครับเดี๋ยวถอดออกมาอันนี้คือถังเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดนะครับกับตัวปั๊ม ถัดมาก็คือตัวฟิลเตอร์ ดึงออกมาได้เลยเนี่ยตัวนี้ดึงออกมาเลย นะครับเดี๋ยวผมดึงก่อนนี่ดึงออกมา เห็นไหม ก็จะมีแผ่นฟิลเตอร์ข้างในอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะแบบกรองพวกเศษฝุ่น นะครับก็แกะออกมาได้เห็นไหม โคตรเลอะเหมือนกันนะครับประมาณนี้เอาวางไว้ก่อน เราค่อยๆทำทีละชิ้นนะครับนี่แล้วก็อันนี้คือแผ่นเยื่อไม้ที่ระบายความร้อนเราก็คือไอ้แผ่นนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดฉีดน้ำไล่มันขึ้นก็ต้องบอกก่อนว่าอย่าตากแดดนะเดี๋ยวเสียนะครับทีละชิ้น แล้วก็ฝั่งนี้กันนะฝั่งนี้ทำเหมือนกันดึง นะครับประมาณนี้แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานี่กด แล้วก็ถอดออก นะครับ เยื่อไม้เหมือนกันออกมา ทีนี้พอเราถอดสองฝั่งได้แล้วเนี่ยไอ้ตรงกลางเนี่ยมันถึงจะถอดได้ ถ้าเราไม่ถอดสองฝั่งก่อนนะตรงกลางจะถอดไม่ออกมันติด นะครับเนี่ยถอดออกมาก็จะเจอนี่ แผ่นฟิลเตอร์เหมือนกันแต่ตัวนี้ก็คือเลื่อนออก นะโหโคตรเขลอะเลยอะบอกเลย แล้วก็แผ่นเยื่อไม้ตรงกลางครับ เอามันออกมานี่ ไอ้ตรงนี้อยู่ข้างบนนะอย่าลืม นะครับ โจทย์เป็นไง เคลอะมากเห็นไหมข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันนะครับประมาณนี้ ก็หลักๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันเริ่มจากไอ้นี้ก่อนแล้วกันตัวถัง เนี่ย ไม่มีอะไรมากล้างธรรมดาบ้านๆเลยไม่ต้องทำอะไรที่แบบยุ่งยากผมใช้แปรงเหมือนล้างรถนี่แหละ แปรงทำความสะอาดมันง่ายดีไง นะครับประมาณนี้ จัดการ แปรงล้างธรรมดาเลยอันนี้ไม่มีอะไรครับ เพราะมันก็เป็นแค่แผ่นพลาสติกธรรมดานะครับไม่มีอะไรล้างตามร่องไปปกติเอาพวก คราบฝุ่น อย่างบ้านผมเนี่ย ทั้งฝุ่นทั้งขนแมวขนหมา ครบเซ็ต ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภูมิแพ้ควรจะล้างบ่อยๆอย่างผมก็เป็นนะ แต่ก็ด้วยความขี้เกียจไง ไม่ค่อยที่จะล้างอะไร มันจะได้แบบว่าไม่เป็นที่สะสมพวกฝุ่น นะครับภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะกำเริบนะ เห็นไหมมีแต่ฝุ่นกับขนหมาขนแมวเนี่ยเต็มเลยเนี่ย เพียบ เพียบเลย บอกเลยว่าเยอะมาก นะครับนี่ เยอะจริงๆทีนี้ส่วนสำคัญนะอันนี้ก็คือตัวเยื่อไม้นะครับเอาน้ำฉีดก็พอ น้ำที่แบบโอเคมีแรงดันหน่อย ประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้ใช้ปั๊มนะนี้ แค่ว่ามันเป็นท่อ หัวที่ใช้รีดน้ำได้นะครับก็ฉีดไล่พวกฝุ่นอะไรพวกนี้ไป นะครับพอถ้าใช้แปรงนี่เดี๋ยวเยื่อไม้ขาด เยื่อไม้ขาดนี่เรื่องใหญ่อีกนะทางไม่หาซื้อเปลี่ยน แล้วก็ไม่รู้ว่าบริษัทเขามีอะไรเปลี่ยนไหมแต่ผมว่ามี นะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปตากลมให้แห้ง หรือใครมีพวก blower เป่าก็เป่าได้ นะแต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะต้องแห้งนะเพราะว่ายังไงสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ ใส่เข้าไปในน้ำมันก็ เท่าไหร่มันก็เปียกอยู่ดีถูกป่ะ นะครับ แค่ทิ้งไว้แค่มันไม่ให้น้ำมันหยดออกให้หมดแค่นั้นแหละมั้งเอาไว้ประกอบเข้าไปจะได้ไม่เลอะแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้เนาะ ฉีดไปครับทำความสะอาดพวกคราบสกปรก ถัดมาครับคราวนี้ก็คือตัวปั๊มน้ำ นะครับก็ฉีดได้ไม่มีปัญหา ฉีดไปเลย เพราะว่ามันกันน้ำอยู่แล้วนะมันอยู่ในถังไงข้างล่างก็ฉีดได้ไม่มีปัญหาครับ ฉีดก็เอาแปรงๆซะหน่อย เอาพวกคราบตะกันออก นะครับ ตะกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครับ แปรงตรงนี้ ตรง ตำแหน่งของ ท่อดูดน้ำนี่อยู่ตรงนี้เนี่ย แปรงซะหน่อยจะได้ดูดได้ แรงๆ ครับ โอ้ ตะกันเยอะมากเลย ส่วนอันนี้เป็นหัวลูกฟูกเนาะ พวก ใส่ตัวเขาเรียกอะไรนะตัวประจุลบ แต่จริงๆประจุลบมันควรเป็นขั้วไฟฟ้าไม่ใช่หัวลูกฟูกแบบนี้นะงงเหมือนกัน ผมยังดูอยู่มีขั้วไฟฟ้าอยู่ตรงไหน ฉีดทำความสะอาดไล่ตะกันทิ้ง ข้างล่างก็ไหนๆก็ล้างไปเลย คราบ น้ำเนิ้มอะไรที่มันหกจะได้แบบออกไปหมดนะครับ ถัดมาคือคราวนี้พัดลมแล้วคราวนี้เราใช้น้ำไม่ได้แล้วนะเราคงต้องใช้ผ้าหมาดๆบิด เราใช้ผ้าถูเช็ดก็พอครับ พวกมอเตอร์อะไรพวกนี้ก็เช็ดได้นะแต่หมาดๆ นะครับข้อดีของไอ้ตัวรุ่นนี้คืออะไรมันเป็นพลาสติกเนี่ยโครงเป็นพลาสติกเห็นไหม สมัยก่อนตัวใหญ่เนี่ยโครงเป็นเหล็ก เวลาใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มผุ ตัวเก่าที่ผมเคยใช้ตัวใหญ่นี่คือแบบผุเลยอะนะครับนี่ใบพัดก็เช็ดทำความสะอาด มันจะได้ กวาดลมได้ดีนะครับไม่มีฝุ่นมาบังเวลาที่พัดลมมันกวาดทำงานตัดอากาศไปอะนะครับประมาณนี้ เช็ดไปเลยแต่อย่าเอาน้ำฉีดนะ เดี๋ยวพัง นะครับเช็ดไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเอาน้ำฉีดไล่ลงมาได้ โอ้ยขออภัยฝุ่น นะครับนี่ประมาณนี้ ผมเอาน้ำฉีดไล่ตรงนี้ก่อนก็ได้ หลังจากล้างแล้วนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันออกไม่หมดนะตะกันมันเกาะแน่นนะครับเราก็จะเอาตัวปั๊มนะครับกับตัวท่อนะ ใส่เข้าไปนี่ประมาณนี้ แล้วก็เอาตัวปั๊มล็อกเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ นะปั๊มล็อกเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับนี่ ตรงนี้นะตามนี้เลยนะ ใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ ครับแล้วก็ล็อก ตัวนี้พลาสติก หมุนมาครับ เห็นไหมหมุน ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะหมุนเข้าไปแล้วนะอันนี้ก็คือเราประกอบ ตัวตู้ของตัวเก็บน้ำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอา นี่ ตัวแผ่นเยื่อกระดาษนะครับใส่เข้าไปซึ่งตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับตัวนี้อยู่ข้างบนผมปรับกล้องก่อน ตัวนี้อยู่ข้างบน ตัวนี้อยู่ข้างบนนะ ครับใส่เข้าไป ผมก็ไม่ได้ทิ้งให้มันแห้งนะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ใส่น้ำอยู่ดี ประกอบเข้าไปแล้ว1ชิ้น แล้วก็ อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง ด้านข้างเหมือนกันตัวนี้อยู่ข้างบน นะครับ แล้วก็อีกชิ้น นี่ อยู่ข้างบนนะเรียบร้อยใส่จากด้านข้างก่อนนะครับนี่ ก็เอา แผ่นนี้ประกอบเข้าไปครับนี่ ไอตัวนี้อยู่ข้างนอก ปึ๊บใส่เข้าไปครับตัวแผ่นฟิลเตอร์นะกันพวก ฝุ่น หนาๆขนแมวขนหมาขนแมวอะไรประมาณนี้นะ ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเคาะสักหน่อย ก่อเข้าไป ชิ้นด้านข้าง ดันไปได้เลย ตบสักหน่อยให้มันเข้าล็อก ครับเรียบร้อย อีกแผ่นหนึ่ง นะครับเหมือนกัน อันนี้อยู่ เนี่ยไอตัวที่เรียบเนี่ยอยู่ข้างนอก ครับใส่เข้าไป เดี๋ยวค่อยเอาผ้าเช็ดอีกที เรียบร้อย นะครับประกอบเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ชิ้นสุดท้ายชิ้นใหญ่ นะครับเหมือนกันชิ้นนี้อยู่ข้างนอก มีนี้อยู่ข้างใน นะครับประกอบเข้าไป เรียบร้อยแล้วเช็คดูซิ โอเคเรียบร้อย อ่ะประกอบเข้าไปตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับอันนี้อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบน ใส่เข้าไป แล้วก็ ปึ๊บเรียบร้อยเป็นสลักดันธรรมดาไม่มีอะไร เช็คความเรียบร้อยของฝาดีๆว่าแน่นแล้วนะครับตบตบตบแค่นี้ อยู่แล้วเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายไหมครับไม่ได้ยากอะไรเลย ทำความสะอาดพัดลม EVAP นะที่เหลือก็ใช้ผ้าเช็ด ให้สะอาดอีกทีหนึ่งก็จบแล้วนะ รอให้มัน แห้ง ก็เสร็จละ ทำความสะอาดได้เรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ยากเลยสังเกตไหมว่า ที่ผมทำมาเนี่ย ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรเลยนะ ไม่ได้ใช้ไขควงไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้นมีแค่ผ้ากับแปรงธรรมดาทำความสะอาด นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับดูแล้ว ไม่ได้ยากแล้วก็พัดลมของพวก EVAP หลายๆตัวก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะอย่างของ ฮาตาริ รุ่นยอดนิยมหลายๆตัวก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันเดี๋ยวนี้นะไม่ได้แบบใช้อะไรขั้นตอนยุ่งยากจะมีแค่ไขควงไขฝาออกนิดหน่อยแค่นั้น นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะเพื่อนๆถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับ EasyEasy6395 ด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ